หลังจากที่มากินร้านนี้เป็นระยะเวลานานนะครับ แล้วก็ใครที่รู้จักกจิก็จะรู้อยู่แล้วว่าก็จะชอบกินราเมงมาก ดังนั้น <laughs> ทะดันทะดัน <laughs> งานสองเย้แล้วก็คนนี้นะครับก็จะมา train เราในวันนี้
เกลียดมาก
ตื่นเต้น ตื่นเต้น รักราเมงก็ต้องมาทำงานร้านราเมงในที่สุดฝันก็เป็นจริงฮะ <laughs> ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ราเมงยังไงไปดูกันเออจะตายไหมช่วยด้วย หาอะไรนะ
Banana
เออ ไม่มีเธอ
มีมันต้องมีดิ อยู่ข้างในนั่นแหละ
มันไม่มี ไม่มีจริงๆ มันหมดแล้ว
เธอคืออะไร
โอ้ ย
ตกใจ
เกิดอะไร อะไรเกิด Emergency เลยให้ขอดูหน่อยดิ Tornado warning take shelter now เอาแล้วกูอยู่ข้างนอกกินข้าวทำไงดี
น่ากลัวมา
ทำไงดีก็คือเขาเตือนว่ามีทอร์นาโดทำไงดีอะเรา
ก เอาไม่แล้วอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับ วันแรกทำงานมิยากิ นี่พี่กี้ช่วยงานเยอะแยะมากมายนะฮะ
ไม่มาไป
นี่ได้แล้วหนึ่งร้อยสิบห้าดอลเย้จบแล้วนะฮะสำหรับวันแรกเย้ Hi, welcome to Miyaki Bar. My name's Gotji, like we just said gotcha, but with an I, Gotji.
อ่าฮะ อ่าฮะ You recommend something?
We have, if you are here for the first time, I would recommend black garlic tonkatsu ramen. It's Japanese signature dish. Tom yum ramen is also good. It's kind of like tomato broth.
อ่า
There are tons of like Korean dishes because the owner is Korean right here. And if you like pork dumpling, I would go with mandu ramen. ฉันอายเธอพอแล้วครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวการเป็นบาร์เทนเดอร์ที่ชงชานมไข่มุกทั้งวันงงครับใส่สองช้อนนะฮะ
โอเค
ไม่ทราบคุณม้าจะเอาหวานไหมครับ หวานเกือบ
หวานปานกลาง
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
น่าจะหวานแหละเราก็ต้องใช้น้ำคนนี้นะครับในการคนนะฮะ
Very sweet. โอเค
โอ้ร้อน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 
โอ้โหทอด
โง่วะ มุกมุกมุก
<laughs> โอเค
ใส่น้ำแข็งตอนแรกแบบว่ารู้สึกว่าเป็นแบบงานในฝันที่เราแบบเออแบบนึกออกว่าชาชงชานมไข่มุกอะเราแบบชอบกินชานมอะแต่พอทำไปประมาณสามสิบแก้วเราก็จะทำไมเบื่อ
อ่าฮะ มันเหือดอะเนาะอืม nice
ก็จะใส่ไข่มุกนะครับปกติก็จะใส่แค่ช้อนเดียวแต่ว่าม้าจะเอากี่ช้อนครับ
เอาสามช้อน
มึงใจเย็นก่อน
<laughs>
สองพอ
โอเค thank you. Oh, you're so kind.
เวลา เจ้าของร้านอยู่นะครับก็จะต้องทำอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ช้า
แล้วถ้าเจ้าของร้านไม่อยู่ล่ะ
ๆถ้าเจ้าของร้านไม่อยู่ก็จะ
<laughs> โอเคต้องทำหลบๆซ่อนๆโอเคอันนี้คือของแถม
อันนี้คือของแถมนะฮะ
เย้น่ารัก
แล้วก็นะครับปิดนะครับเปิดครับผม
Thank you.
เยี่ยมมาก Here you go.
Thank you.
Enjoy.
Yeah.
ครับต้มยำกุ้งครับผมแล้วก็ฟูกุกิราเมงนะครับ
Oh God. อือหือ My God. น่ากินมาก
Enjoy guys, enjoy.
Thank
<laughs> นี่นะครับก็คอนเทนต์
<laughs> Yeah, my girlfriend. <laughs>
It's cool. Okay, this is <laughs>
อืมโอเคกระจะ
So good. Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What is up, Gotjist here. <laughs> สวัสดีครับ This is Gotji from the future นะครับ เนื่องจากเราไม่ได้อัดไว้เราก็จะมาอธิบายกันแบบละเอียดในท้ายคลิปนี้นะครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยเราทำ bartender แค่ประมาณเดือนเดียวทำอาทิตย์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง กะอะไรประมาณนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะก็ตัดสินใจลาออกนะครับ เหตุผลที่ลาออกก็เพราะว่าคือบาร์เป็นบาร์ที่เล็กมากๆ หมายความว่ามันมันไปไหนไม่ได้มันอยู่แค่อยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งการที่บาร์เล็กเนี่ยมันทำให้เรา เหมือนโดนบังคับไปในตัวว่าจะต้องพูดกับลูกค้า เพราะว่าเราไปไหนไม่ได้เราอยู่ตรงนั้น เรา make drink เราทำนู่นนี่นั่น เราอยู่ตรงนั้นเลย แล้วเราก็ต้องคุยไปเรื่อยๆ ซึ่งมันมันดีนะสำหรับคนที่ชอบคุยมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยส่วนตัวเราอะเราไม่ได้ชอบพูดเยอะขนาดนั้น เหมือนเวลาทำเสิร์ฟอะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะคุยตอนไหน มันมีเวลาให้คุยมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมี space ให้เราเดินให้เราอะไรอย่างเงี้ยแต่การทำบาร์มันไม่เหมือนกันไง อีกสาเหตุหนึ่งคือตอนนั้นคือเป็นช่วงบ้าพลังมากแบบทำงานทั้งอาทิตย์เลยอะไรอย่างนี้ ผลที่ออกมาก็คือทำให้เหมือนเราชาร์จพลังไม่พอที่จะไป service ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราอะเหนื่อยเอง แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรารักชานมไข่มุกมากมากๆมากๆ แต่พอทานไปเยอะๆแล้วอะเราก็รู้ว่าเราชอบกินเราชอบดื่มชานมไข่มุก แต่เราไม่ชอบทำชานมไข่มุกเยอะขนาดนั้น มันเป็นแบบงานที่ repetitive มาก ๆ มันทำซ้ำ มันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย บาร์ที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นอีกอย่างหนึงด้วยก็คือ ด้วยความเป็น Asian bar เนาะ แบบขายราเมงนู่นนี่นั่นก็คือมีการขายชานมไข่มุกด้วย แล้วก็มีการขายเครื่องดื่มที่ไม่เหมือนอเมริกันบาร์ทั่วไป นอกจากแอลกอฮอล์ธรรมดาที่อเมริกันบาร์จะมีเช่นรัม bourbon liquor ไวน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีสิ่งที่เยอะมากกว่านั้นด้วยเช่นสาเกต่างๆ แบบระดับของสาเกต่างๆ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้มาจากมันคือดีมาก แล้วก็มีเบียร์ที่ร้านอเมริกันปกติไม่มีขาย เช่นแบบซัปโปโรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบเครื่องทำแบบเหมือนภูเขาหิมะเบียร์เบียร์เบียร์หิมะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีdetail ของมัน ซึ่งก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ แต่ถามว่ารายได้ดีไหมดีมากนะ เอาจริงๆการเป็นบาร์ถึงสุดท้ายแล้วว่าเราตัดสินใจที่จะไม่ทำตรงนั้นต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกดีใจที่ได้รับโอกาสจากเจ้าของร้าน ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้ไปมีโอกาสเป็นบาร์เทนเดอร์ make drink แบบในหนัง you know ซึ่งมันเท่นะ มันก็ดีด้วย แบบได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างสำหรับใครเนาะที่สนใจแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทำบาร์เทนเดอร์ก็แนะนำนะ เอาจริง ๆสำหรับคนที่มีใจอยากคุยกับลูกค้ามาก ๆ เลยอย่างเงี้ย active มี energy สิ่งที่ได้กลับมามันคุ้มค่ากับการเหนื่อยเราแน่นอน นั่นแหละฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว <laughs> เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ not got you before not got you now but gotcha later <laughs> บ๊ายบาย What a time what a time what a time to be alive YOLO คุณเกิดมาครั้งหนึ่งลองทำสิ่งที่อยากทำฮะ